น้องPoohเป็นไงบ้างเพราะว่าเรื่องนี้ โอ้โหเล่นได้น่ารักมากเหมือนกัน
ลูกหมาชาลีฮอนเนิร์ด ชาลีเป็นตัวละครที่ สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน เป็นตัวที่มีพลังบวก เป็นความสดใสอ่ะ และสร้างความสุขในชีวิตPoohเยอะมากๆเลย
เนี่ยเราพูดไม่เพราะเนี่ย
<laughs>
ใส่แว่นแล้วฮึบแล้วเหรอ
ก็ขอบคุณตัวละครชาลีครับ
แว่นไหลแล้วนะ
ขอบคุณที่ ทำให้Poohได้มา เจอกับทุกคนได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ตอนแรกPoohไม่เคยคิดว่า จะทำมันออกมาได้ดี แบบที่ทุกคนจะรักอ่ะ Poohพยายามเต็มที่Poohฟิตหุ่น ก็ขอบคุณที่ ทำให้ชีวิตPoohได้มาเจอกับทุกคน ไม่คิดว่าวันหนึ่งPoohจะได้มีชื่อด้อมเป็นของตัวเอง ผมขอบคุณมากๆที่รักชาลีนะครับ บ๊ายบาย
ไม่ปล่อยไปไหนหรอกยังอยู่กันไม่ไปไหน